การย่อยการขับถ่ายจุลินทรีย์เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์นั้นนอกจากจะเกี่ยวกับเรื่องระบบการย่อยการขับถ่ายแล้วจุลินทรีย์ยังส่งผลเรื่องการภูมิคุ้มกันด้วยนะฮะเราต้องสร้างจุลินทรีย์ขึ้นมาเพื่อจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมานะครับอันนี้คือสำคัญแล้วก็ดูแลช่วยเพิ่มตัวคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะครับดูแลร่างกายเราหมดเลยในการแปลงไปเป็นคอลลาเจน3ชนิดนะครับเพื่อดูแลสารเคมีที่มาท้องเราทำให้เราป้องกันเรื่องเป็นมะเร็งและป้องกันการเกิดอาการคือช่วยทันทีแหละระงับยับยั้งเรื่องการอาการเกี่ยวกับเรื่องท้องร่วงนะครับนอกจากนั้นกรุ๊ป A กรุ๊ป B ยังมีปัญหาเรื่องของเส้นเลือดตีบเพราะนั้นเราจึงใส่สารป้องกันการเกิดเส้นเลือดตีบและกรุ๊ป A ป้องกันการเกิดไขมันพอกตับอันนี้คือเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับชีวิตคนเราปัจจุบันนี้คนเป็นเรื่องเส้นเลือดตีบหัวใจกับสมองโดยเฉพาะเรื่องสโตรกเนี่ยเยอะขึ้นเยอะแล้วก็ส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทให้กรุ๊ป B ซึ่งกรุ๊ป B เป็นกรุ๊ปที่ระบบการทำงานประสาทจะช้ากว่าชาวบ้านเพราะการสร้างสารสื่อประสาทช้านะครับแล้วก็ส่งเสริมการสร้างภูมิให้กรุ๊ป AB นะครับป้องกันการติดเชื้อง่ายป้องกันการเกิดพวกภูมิแพ้ง่ายอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เขาใส่ใจ1ซองเพื่อป้องกันการเกิดสารพิษตกค้างทำให้เกิดอาการท้องเสียท้องร่วงได้อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่ายาสามัญประจำบ้านก็ได้แต่ถ้าเขาคิดว่าเราซื้อไปเพื่อป้องกันในเรื่องระบบการเกิดสารพิษในร่างกายป้องกันการเกิดมะเร็งป้องกันการเกิดท้องเสียยังไงก็ถือไว้ป้องกันทุกบ้านเรามียาสามัญไว้ทำอะไรเอาให้เราไม่เป็นเพื่อป้องกันครับมีพารามีทิงเจอไว้ทำอะไรเพื่อป้องกันเหมือนกันเรามีนิรินเพื่อป้องกันนะครับมันเป็นจุดเริ่มต้นของการเจ็บป่วยจุดเริ่มต้นของการเจ็บป่วยเกิดจากการกินถ้าเรากินอะไรที่ไม่ดีกระเพาะลำไส้เรามันจะเป็นตัวบอกให้รู้เลยว่าคุณกินสิ่งที่ไม่ดีแต่ถ้าไม่มีอะไรมาช่วยหรือป้องกันมัน หรือมาช่วยส่งเสริมหรือรักษามันดังนั้นหรือระงับยับยั้งมันเดี๋ยวนั้นมันดูดซึมเข้ากระแสเลือดนั่นคือดูดซึมสารพิษเข้าไปแล้วนั่นคือคุณส่งผลทำให้กระบวนการดูดซึมไม่ดีแล้วถ้าเกิดไม่มีการใช้ไฟเบอร์มาปัดกวาดล้างผนังลำไส้ด้วยเพราะนั้นมีความจำเป็นนะครับจำเป็น